สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา
นาทิยา
อธิวัฏฐานัง
ทิวัฏฐานัง
สุรักขันตานัง
สุระคันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สักการเรนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
น้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่นายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ให้แก่นายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ลอยประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของนายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ของนายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของนายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ของนายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของนายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ของนายพลวัฒน์สิริชัยโภคกุล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิจนิรันดรเทอญ